สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือหอยเชอรี่นะคะ อันนี้เราหยิบมาจากในนาค่ะ ในนาข้าวเลยนะคะ ตามบทความในเว็บไซต์ของวิกิพีเดียนะคะเขาเขียนไว้ว่าหอยเชอรี่หรือราสเบอร์รี่นี่แบ่งเป็นสองพวกนะคะ ก็คือพวกที่มีเปลือกสีเหลืองปนน้ำตาลและเนื้อและหนวดสีเหลือง และพวกที่มีเปลือกสีเขียวเข้มปนดำและมีสีดำจางๆพาดตามความยาว เนื้อและหนวดสีน้ำตาลอ่อน หอยเชอรี่เจริญเติบโตและขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว ลูกหอยอายุเพียง สองถึงสาม เดือนนะคะ จะจับคู่ผสมพันธุ์ได้ตลอดเวลาหลังจากผสมพันธุ์ หนึ่งถึงสอง วัน ตัวเมียจะวางไข่ในเวลากลางคืนค่ะ โดยคลานขึ้นไปวางไข่ตามที่แห้งเหนือน้ำนะคะ เช่น กิ่งไม้ต้นหญ้าริมน้ำ โคนต้นไม้ริมน้ำ ข้างๆคันนาและตามต้นข้าวในนา ไข่จะมีลักษณะเป็นสีชมพู เกาะกันเป็นกลุ่มก้อนยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้ว แต่ละกลุ่มประกอบไปด้วยไข่เป็นฟอง ฟองเล็กๆ เรียงตัวเป็นระเบียบสวยงามนะคะ จำนวนประมาณ สามร้อยถึงสามพัน ฟอง ไข่จะฟักออกเป็นตัวภายใน เจ็ดถึงสิบสอง วันหลังวางไข่ค่ะ ประโยชน์ของเนื้อหอยเชอรี่นะคะ เนื้อหอยเชอรี่นี่จะมีลักษณะเป็นนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีโปรตีนสูง ไขมันที่มีประโยชน์สูงและประกอบอาหารได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่ามาทำน้ำปลา ถ้าเป็นบ้านเราก็จะใช้ปรุงอาหารเป็นก้อยหอยเชอรี่นะคะ ลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มแจ่วก็ได้นะคะ เป็นผัดเผ็ดก็ได้นะคะ หอยเชอรี่ และยังใช้มาทำใช้ทำเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงได้ด้วยอย่างเช่นเอามาเลี้ยงเป็ดไก่สุกรอย่างนี้นะเป็นต้นนะคะ เปลือกสามารถปรับสภาพความเป็นกรดด่างของดินได้นะคะ ตัวหอยทั้งทั้งเปลือกนี่สามารถนำไปฝังใต้โคนต้นไม้หรือว่าพุ่มไม้ เพื่อให้ เน่าเปื่อย แล้วก็จะกลายเป็นปุ๋ยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตแล้วก็ได้ผลดีนะคะ เขายังเขียนไว้ด้วยนะคะว่าสถาบันหัวใจและปอดแห่งชาติของแคนาดาระบุว่าหอยเชอรี่นะคะอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร เป็นแหล่งวิตามินต่างๆ และเป็นแหล่งรวมแร่ธาตุต่างๆค่ะ ทีนี้มาดูโทษของหอยเชอรี่นะคะ โทษของหอยเชอรี่ก็คือหอยเชอรี่นี่เป็นหอยที่กินพืชเป็นอาหารนะคะ ก็จะมีพวกสาหร่ายผักบุ้งกระเฉดแหนต้นต้นข้าวซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อยในน้ำนะคะ โดยเฉพาะต้นข้าวในระยะกล้าและที่ปักดำใหม่ๆไปจนถึงระยะแตกกอหอยเชอรี่เนี่ยจะชอบกินต้นข้าวในระยะที่มีอายุประมาณสิบวันมากที่สุด โดยจะเริ่มกัดกินที่โคนต้นที่อยู่ใต้น้ำเหนือจากพื้นดินประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า นิ้ว จากนั้นก็กินสวนใบที่ ลอยจนลอยน้ำจนหมดนะคะ ใช้เวลากินทั้งต้นทั้งใบประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หรือว่าถ้ามีหอยเชอรี่ในนาข้าวนะคะ อาจจะกินข้าวของชาวนาหมดใน ในคืนเดียวก็เป็นได้นะคะ ส่วนวิธีแก้ปัญหาหอยเชอรี่นะคะ บางพื้นที่เขาก็จะใช้วิธีเก็บ หอยเชอรี่มาปรุงอาหาร ดักหอยเชอรี่ไม่ให้ กระจายทั่ว ท้องนานะคะ ทั่วทุ่งนานะคะ หรือบางพื้นที่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย ปล่อยให้เป็นธรรมชาติจัดการมันเอง คือให้ บางพื้นที่เขาก็จะมีนกปากห่าง หรือว่านกชนิดอื่นๆ หรือว่าเป็ดนะกินหอย และบางพื้นที่ก็ใช้สารเคมีในการจัดการหอยเชอรี่นะคะ อ่า แล้วนี่ก็คือวิธีการจัดการหอยเชอรี่ ของแต่ละพื้นที่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ หอยเชอรี่นะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ